สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เราไม่ได้ที่จะซ้ำเติมนะครับ เราเนี่ยอยากจะให้คนที่ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินทำงานในพื้นที่สาธารณชนนะครับได้เล็งเห็นว่าคำพูดนะครับสำคัญมากๆนะไม่ว่าเราจะ drink เยอะดื่มหนัก หรือเราจะมีข้ออ้างสารพัดนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันทุเลาลงว่าไม่ได้มาจากเจตนานะ มันมาจากความมึนเมาของเราการดื่มเยอะ งานแนวสังสรรค์ แนว entertain ปาร์ตี้แบบนี้นะครับก็พลาดที่จะเมากลับกลายเป็นดราม่านะครับเพราะว่าคนเมาเนี่ยส่วนมากแล้วจะไม่มีสตินะครับ อาจารย์อ้นแคนเขียวนะฮะวันนี้อดิวก็จะมาพูดเรื่องของศักดิ์ศรีอาชีพทำอะไรก็ต้องมีสตินิดนึงนะครับมันเกินคำว่าดราม่าไปแล้วเนาะบาดแผลลึกในใจจากเหตุการณ์อาจารย์อ้นแคนเขียวนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อคืนนะฮะก็เกิดเหตุการณ์กับอาจารย์อ้นแคนเขียวมันเกินกว่าจะเรียกว่าดราม่ามันคือความเจ็บปวดลึกๆข้างในนะครับความผิดหวังและบาดแผลที่ลึกที่ฝังอยู่ในใจของผู้คนจำนวนมากทุกคนก็นะเอ๊ะก็ทำอะไรกันเอ๊ะทำไมก็พูดอย่างนี้ลองซูมไปที่หน้าบิ๊กฟินแลนด์สิครับหน้าของบิ๊กฟินแลนด์เนี่ยคือเหวอเลยนะตอนที่ศิลปินในสังกัดนะครับใช้คำพูดมึงนะฮะก็คือเมาเนี่ยแหละอ่ะเราไม่ซ้ำเติมกันแต่เราจะพูดในเชิงของศักดิ์ศรีนะครับไม่ใช่แค่บนเวทีนะฮะแต่แผ่ขยายไปทั่วโลกออนไลน์เพราะว่า CEO เป็นคนดังนะครับบอสบิ๊กเป็นคนมีชื่อเสียงลูกน้องทุกคนเนี่ยบิ๊กเขาให้เกียรติหมดนะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็นึกถึงหน้าของบิ๊กมันบ้างนะครับทำอะไรก็นึกถึงหน้าน้องมันบ้างนะน้องเป็นคนตั้งใจทำงานเป็นคนขยันเป็นคนเก่งหาเงินเก่งร่ำรวยบิ๊กเนี่ยนะคือเราต้องขอโทษทางบิ๊กแล้วก็ไปขอโทษทางอาจารย์อ้นด้วยนะครับยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะจะบอกให้เลยการพูดถึงอาชีพหมอลำอาชีพที่หลายคนรักหลายคนใช้เลี้ยงชีพนะครับมันคือการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีครับการทำลายความภาคภูมิใจของคนทั้งวงการมันไม่ใช่แค่พูดตรงนั้นกับอาจารย์อ้นแต่เป็นการทำร้ายจิตใจของคนหมู่มากที่รักและเทิดทูนอาชีพนี้ซึ่งหลายคนที่อยู่ในงานเนี่ยรักหมอลำรักในอาชีพหมอลำนะครับโดยที่ความผิดพลาดมันมาจากผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ กำลังเมา แล้วก็ พูดอะไรที่มันพลาดออกไป ซึ่งถ้าเป็นพวกเราเนี่ยนะตามหลักความเป็นจริงเนี่ยแอดดิวก็อยากให้ทุกคนให้อภัยน้องให้อภัยน้องที่พูดไม่ดี อีกใจหนึ่งก็อยากให้น้องไปขอโทษนะครับแต่ท้ายสุดแล้ว บอสบิ๊กเขาจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องเขาก็ขอโทษนะฮะ ตามนั้น ซึ่ง เราคิดว่ามันดีต่อทั้งสองฝ่าย มันดีต่ออาจารย์แล้วก็ดีต่อตัวน้อง ที่พูดถึง หมอลำเรื่องลำกงลำกรอะไรไม่ต้องร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันผ่านไปแล้วครับเราอยู่กันที่ปัจจุบันและแอดดิวเชื่อว่าปัจจุบันทุกคนก็ อยากจะเห็นคำขอโทษของน้องอยากจะเห็นการแถลงการของน้องซึ่งมันจะได้ทำให้ทุกอย่างกระจ่าง จะได้ไม่ต้องมีอะไรติดขัดเพราะว่าสมัยเนี้ยใครทำผิดพลาดเนี่ย คนก็ ตีตราหน้าแล้วว่าเป็นคนไม่ดีเหมือนแพรวๆอ่ะนะว่าเป็นคนไม่ดีว่าเป็นคนเลวว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าแพรวๆจะทำอะไรถูกต้องหรือทำอะไรให้สังคมหรือทำประโยชน์ให้กับสื่อมวลชนหรือใครก็แล้วแต่แพรวๆก็ยังกลายเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีเพราะคนมันอคติ <coughs> จริงหรือเปล่าครับ ฉะนั้นเนี่ย แอดดูก็แค่จะเตือนนะจะเตือนศิลปินในสังกัด ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ นะครับ อยู่ในช่วงเวลาสำคัญ การสังสรรค์การ entertain พอเข้าใจได้ว่านี่คือความสนุกสนานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่า เราพูดอยู่กับใครเราพูดอะไรออกไป อ่ะง่ายๆครับมันอาจจะไม่มีสติในการพูดอะเนาะแต่ว่า ก็ต้องรู้จักยับยั้งตัวเองในครั้งต่อไปจริงไหมว่าครั้งหน้าจะไม่เอาแล้วจะไม่ดื่มเยอะแล้วนะครับเราต้องตระหนักถึงพลังของโลกออนไลน์ด้วยนะคำพูดการกระทำ สามารถสร้างบาดแผลที่ลึกกว่าที่เราคิดไว้ ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นหรือกระทำการใดๆเนี่ยคือเราต้องไตร่ตรองให้รอบคอบเพราะมันอาจจะส่งผลต่อชีวิตและจิตใจของผู้อื่นอย่างรุนแรงและร้ายแรง แล้วก็อย่าลืมนะครับเบื้องหลังดราม่านั้นคือความเจ็บปวดที่แท้จริงของผู้คน ผู้คนที่เข้ามาดูนะครับเขาก็จะแบบ ฮะอะไรเงี้ยโอ้ my god พูดออกมาได้ยังไงอะไรเงี้ยลำกลอนไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นไม่ใช่เรื่องที่จะมาแซวกันแบบขำขันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีครูมีศาสตร์วิชาฉะนั้นเนี่ย ไม่ควรพูดออกไป อะไรผิดก็ว่าผิดอะไรถูกเราก็มาแก้ไขกัน ไม่มีใครโจมตีน้องแต่ทุกคนอยากให้น้องมีจิตใต้สำนึกที่ดีไปขอโทษแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่คือการให้โอกาสของทุกคน บางคนอาจจะไม่ให้โอกาสเลยก็มีบางคนอาจจะรอเหยียบซ้ำก็มีบางคนอาจจะเกลียดก็มี แต่สำหรับแอดดิวแล้วนะแอดดิวคิดว่าให้โอกาสน้องมันทำในสิ่งที่ มันอยากจะทำการขอโทษคือการให้โอกาสตัวเองถูกไหมครับ step ต่อไปคือการ ที่สังคมได้เห็นแล้วว่าน้องกระทำแบบนี้แล้วนะน้องขอโทษแล้วนะสังคมก็ต้องให้โอกาสน้อง เพราะว่า ผู้หญิงคนหนึ่ง เลี้ยงดูทางบ้านหาเงินนะครับ เมื่อมีอาชีพแล้วก็ต้องรักษาอาชีพนี้ไว้ให้ดีอาชีพคุณเป็นหมอลำแต่คุณพูดถึงหมอลำ ไปในรูปแบบที่ dark และก็ไม่ค่อยโอเค อาจารย์เขาก็ไม่โอเคดูสีหน้าก็รู้แต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็น professional เขาเป็นผู้ใหญ่และความมีวุฒิภาวะของเขาเนี่ยมันทำให้เขาต้องยิ้มเพื่อกลบเกลื่อนสถานการณ์การยิ้มคือรูปแบบของมารยาทรูปแบบที่ดีของการอยู่รวมกับสังคมที่ดีเมื่ออยู่ในสังคมที่ดีเนี่ย นะครับเราจะได้เห็นอะไรดีๆถูกไหมครับไม่ใช่ว่าหลุดรั่วเมาแล้วพูดอะไรต่อเมียอะไร มัน on air ครับมันออกอากาศและมัน อยู่ในที่สว่าง มันอยู่ในที่สาธารณชนคุณไม่ควรทำนะฮะ นะครับอาร์ตก็จะเอามาฝาก แค่นี้ละกันนะฮะ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละนะครับ ทั้งอาจารย์ด้วยเนาะแล้วก็ทั้ง น้องศิลปินที่พูดถึงหมอลำด้วยนะฮะ เรามาฟังเหล่าความเห็นกันไหม บางคนยังไม่รู้เนาะ เหล่าความเห็นแต่ละคนก็เข้ามานะครับ เราดูอยู่ทางบ้านตกใจและไม่พอใจกับคำพูดที่พูดกับอาจารย์อ้น ตัวเองเป็นใครมาดูถูกอาชีพหมอลำชื่นชมอาจารย์ค่ะที่ไม่เอาตัวเองไป แลกสมกับเป็นครูบาอาจารย์เมาไม่รู้เรื่องไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งถูกพักงานเหมาะสมแล้ว เห็นไหมฮะสรุปถูกพักงานจริงๆบางข้อมูลน่ะแอดดิวก็ไม่รู้ละเอียดเนาะบางทีน้องๆหรือ พี่ๆแม่ๆเขาก็ส่งกันมาอัปเดตให้เรารู้นะก็ต้องขอบคุณบรรดาพ่อยกแม่ยกพี่น้องลุงป้าน้าอานะครับที่มาบอกกันเพราะว่าเราก็ได้ข้อมูลมาจากพวกท่านด้วยนะเพราะว่าแอดดิวไม่สามารถรู้ทุกอย่างได้นะครับ แอดรู้ไหมเราน้ำตาซึมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ได้ยินบนเวทีมากที่สุดแต่อาจารย์ท่านยังยิ้มและทำหน้าที่ต่อไปที่ร้ายยิ่งกว่านี้คือมีเสียงหัวเราะของใครก็ไม่รู้อีกคนที่หัวเราะออกใหม่มันเจ็บปวดมากขึ้นไปอีกไม่รู้จะพูดคำไหนออกมาได้การให้อภัยอาจารย์คงให้อภัยได้กับเรื่องแค่นี้แต่คำพูดที่มันเจ็บอยู่ข้างในหัวใจมันยังคงอยู่ในใจอาจารย์และคนที่รักอาจารย์ตลอดไปเรารับไม่ได้มากกับเรื่องนี้หมอลำลำกลอนมันมีคุณค่าทางจิตวิญญาณคุณไม่อยากฟังแต่คนอื่นเขาก็อยากฟังนะแล้วก็ต่อเลยนะครับ ถ้าเป็นเด็กวงแพรวๆคงจมดินไปแล้ว ให้เขาเจอกันบ้างอย่าบอกว่าเมา แล้วกิน ก็คือมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไร อ้างว่าเราเมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หาความชอบธรรมให้ตัวเองว่าเราเมาว่าเราขาดสติจริงๆคือคุณก็เมาแหละนะถ้าคุณไม่เมาคุณก็คงไม่ทำอะไรแบบนี้เนาะหรือถ้าคุณเมาคุณก็ต้องมีสติคนรอบข้างก็ต้องช่วยตบซ้ายตบขวาหน่อยนะให้ น้องเขามีสติอยู่กับร่องกับรอยนะครับ ซึ่งแอดดิวเชื่อว่าน้องศิลปินที่พูดถึงหมอลำอะนะเขาก็ไม่ใช่เป็นคนเลวอะไร ไม่ใช่เป็นคนเลวร้ายอะไร เพียงแต่ว่าแค่ยังไม่มีสติ ไม่มีสติเฉยๆนะครับอ่ะต่อนะไม่มีครูบาอาจารย์สั่งสอนมาด้วยนะครับลีลาท่าเต้นเพลงที่ร้องมันก็บ่งบอกอยู่แล้วมันก็จะมีกลุ่มที่ไม่ชอบ แล้วก็กลุ่มที่ไม่โอเคนะกลุ่มที่รักกลุ่มที่ให้อภัยก็มีนะครับสำหรับแอดดิวเนี่ยคิดว่าอยากให้อภัยน้อง เพราะว่าน้องจะได้มีเรื่องราวในการใช้ชีวิต อะไรที่มันผิดพลาดไปเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ควรที่จะจมปักหรือโดนเหยียบย่ำหรือโดนด่าเหมือนแพรวพราวนะครับแพรวพราวเนี่ยไม่ควรโดนด่า ไม่ควรโดนเหยียบย่ำซะด้วยซ้ำเพราะว่าเรื่องมันจบไปนานแล้วนะจบต้องอยู่กับปัจจุบันนะครับนะต้องดึงสติบางคนขึ้นมาด้วยนะ บางคนเนี่ยไม่ให้อภัยใครเลยนะ แล้วก็ไม่ให้โอกาสใครได้สร้างความดี ไม่ให้โอกาสใครได้ยืนอยู่บนโลกใบนี้ จ้องจะเหยียบจ้องจะซ้ำกัน จ้องจะด่ากัน มันมีเยอะนะครับ อันเนี้ยแอดิวคิดว่ามันไม่ค่อยโอเคกับ attitude แบบนี้นะ ทัศนคติที่ดีก็คือควรที่จะให้เขาได้รับโอกาส แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้ว ก็แค่ไม่ต้องกลับไปทำมันอีก ก็แค่นี้ชีวิตก็อยู่กันง่ายละไม่ต้องอะไรมากมายนะโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับแพรวซันหรือเปล่าเดี๋ยวรอช่วงหน้าละกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ